สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ วันนี้ต่ายขอมาอัปเดตข่าวสารจากทางฝั่งอเมริกาให้ทราบกันบ้างนะคะ เนื่องจากว่านักกีฬาสาวไทยเจเจนุศราต้อมคำได้เข้าร่วมแข่งขันในลีก USA Pro Volleyball นะคะ Federation นะ ถ้าต่ายอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ซึ่งเป็นลีกของทางอเมริกานั่นเองค่ะ วอลเลย์บอลลีกของทางอเมริกาใกล้จะทำการแข่งขันแล้วนะคะ ในช่วงปลายเดือนมกราคมนี้เริ่มต้นวันที่ 24 มกราคมนะ แต่ว่าก็จะเป็นทีมอื่นๆที่ทำการแข่งขันนะคะสำหรับเจเจนุศราต้อมคำนะ อยู่ในทีมซานดิเอโกโมโจนะคะและก็แน่นอนว่าเล่นอยู่ในตำแหน่งเซตเตอร์นั่นเองค่ะ ณ ปัจจุบันนี้เจเจนุศราต้อมคำมีอายุ 38 ปีแล้ว แต่ว่าร่างกายเนี่ยยังฟิตอยู่มากนะคะ และเจเจเองก็ไม่หยุดที่จะพัฒนาค่ะ โดยนิสัยแล้วเนี่ยนะคะ เจเจนุศราต้อมคำเนี่ยเป็นคนที่กล้าคิด กล้าฝัน แล้วก็กล้าทำมากๆค่ะ ถือว่าเป็นต้นแบบของนักกีฬารุ่นน้อง แล้วก็นักกีฬารุ่นใหม่จริงๆเลยนะคะ ทีมของเจเจนุศราต้อมคำซานดิเอโกโมโจจะทำการแข่งขันในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 2567 ค่ะ ก็ถือว่าเราจะได้เปลี่ยนบรรยากาศการเชียร์นะ หลังจากที่เชียร์ทางเกาหลีใต้ เชียร์ทางญี่ปุ่นมาแล้วนะคะ ก็หันมาเชียร์มาดูฟอร์มการเล่นของทางฝั่งอเมริกากันบ้างนะคะ ทีมซานดิเอโกโมโจจะเจอกันกับทีมแอตแลนตาไวท์วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 ในเวลา 1 ทุ่ม ถ้าเป็นตามเวลาประเทศไทยนะคะ ก็จะเป็นวันที่ 2 กุมภาพันธ์ ในเวลา 7 โมงเช้าบ้านเรานั่นเองค่ะและจะมีการแข่งขันอีกครั้งในวันที่ 3 กุมภาพันธ์ ปี 2567 ทีมซานดิเอโกโมโจของเจเจนุศราต้อมคำจะพบกับทีมโอมาฮาซูเปอร์โนวาในเวลา 1 ทุ่มนะคะ ถ้าตามเวลาบ้านเราก็คือวันที่ 4 กุมภาพันธ์ ตอน 7 โมงเช้านั่นเองค่ะ เอาละค่ะทุกคนใกล้จะได้เชียร์ใกล้จะได้เห็นฟอร์มการเล่นของเจเจนุศราต้อมคำกันอีกครั้งในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นะคะก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะ ณ เวลานี้เจเจก็ได้เดินทางไปถึงประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทำการฝึกซ้อมอยู่กับทีมนะคะ พยายามเตรียมสภาพร่างกาย เตรียมฝึกซ้อมอยู่นะ จะได้โชว์ฟอร์มเจ๋งๆ ให้พวกเราแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยได้รับชมกันค่ะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ ผลงานของเจเจนุศรากับลีกอเมริกา USA Pro Volleyball Federation นั่นเองค่ะเอาละค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ ถ้าต่ายพูดผิดหรือว่าพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ